ตงตง-กฤษกร เกรท-สพล อินสาริน อัพภูมิพัฒน์ และภูมิ ภูริพันธ์ นำทัพรับรางวัล THAILAND DIGITAL AWARDS สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ห้า วันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางแค กรุงเทพ ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ โดยนายทรงธรรม พลอยกาบทอง ประธานชมรม คุณรัฐ ริมธีรกุล รองประธานชมรม ร่วมกับบริษัท Me Style Agency จำกัด โดยคุณปิยนันท์ ทิมโพธิ์กลาง จัดงานประกาศรางวัล สุดยอดบุคคลและองค์กรเกี่ยวกับดิจิทัลในประเทศไทยครั้งที่ ห้า THAILAND DIGITAL AWARDS สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด Powering Thailand's Economy with Digital Dynamics โดยมีทัพศิลปินดารา นักร้องนักแสดง เค โอ แอล และอินฟลูเอนเซอร์ทั้งไทยและต่างชาติ เข้าร่วมรับรางวัลอย่างคับคั่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมทรงธรรมพลอยกาบทองนะครับ ครั้งนี้นะครับ งาน Thailand Digital Award สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ ห้า แล้วครับเอ่อทางผมเนี่ยที่เป็นประธานชมรมเนี่ยรู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ในครั้งที่ ห้า เนี้ยเราได้รับเกียรติจากเอ่อประธานผู้จัดประธานร่วมจัด แล้วก็มีนักแสดงชาวจีน แล้วก็ เค โอ แอล รวมถึงทีมงานที่มีคุณภาพทุกท่านให้เกียรติมาร่วมกันทำให้มีงานครั้งนี้เกิดขึ้นครับ ทางผมทางคุณปอทางคุณแหม่มทางดรภูมินะฮะแล้วก็บุคลากรที่ทรงคุณวุฒิอีกประมาณร่วม ห้าสิบ ท่านนะครับ ได้นัดช่วยกันนะครับ หา reference หาโปรไฟล์แล้วก็คัดเลือกกันนะฮะคัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้ผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้มัน make sense กับการเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ครับครับ
อันดับแรกขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณนะคะอ่า เค โอ แอล Influencer ดารา Celebrity ทั้งทุกท่านนะคะที่มาร่วมในงานนี้ แล้วก็ขอบคุณในงานช่วงบ่ายที่เป็นงานเสวนาที่เราได้จัดขึ้น
ครับ
แล้วก็อ่าทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเรานะคะ งานรอบนี้เรียกว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดจาก สี่ ปีที่จัดมา สี่ ครั้งที่จัดมา
ใช่ครับ
ของชมรมต้องขอบคุณชมรมนะคะที่ให้แหม่มกับพี่ปอนะคะ
ครับผม
เข้ามาร่วมในการเป็นประธานร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติครับ ที่ได้มาเข้ามาร่วมเป็นประธานร่วมในการจัดงานนะฮะผมผมในนาม เอส ซี จี Grand นะครับมาวันนี้มีโปรเจกต์เรื่องของ เอ็ม ซี เอ็ม แล้วก็มาขับเคลื่อนร่วมกันกับทีมครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ เราศิลปินดาราด้วยครับขอบคุณมากครับ
สำหรับตัวผมนะครับในฐานะคนไทยแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่เมืองจีนเป็นพิธีกรรายการทีวีที่จีนรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้และได้มีโอกาสสัมมนาในช่วงบ่าย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางดาราทั้งสองท่าน ได้ให้สัมภาษณ์ว่าความรู้สึกในการมาร่วมงานครั้งนี้ได้รับรางวัลเป็นอย่างไร
ครับ
啊，首先张楠，你先说一下，现在你获得奖，你有什么样的感觉？
ครับ ครับ
张一潇也是啊，张张楠你先说。
嗯
好，萨瓦迪卡，呃，大家好，我是张楠。这次呢能获得这个奖呢，我非常的高兴。然后呢，也希望在未来呢能够更一步的将中泰文化进行传播，也希望中泰一家亲未来越来越好。
คุณจางหน่ายนะครับเป็นพิธีกรจากสถานีโทรทัศน์ฉงชิ่งนะครับได้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานและได้รับรางวัลในครั้งนี้
嗯。
แล้วเขาหวังว่าเขาจะเป็นสะพานที่สร้างสรรค์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นให้สมคำว่าไทยจีนใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันต่อที่คุณจางยี่เซียวนะครับจางยี่เซียว你有什么样的感觉呢？
ขอบคุณค่ะ嗯，大家好，我是张艺潇，因为很开心，每一次都会以这个文化交流大使的身份跟大家见面。那希望在以后的这个日子当中，也可以更加促进两国的一些发展和音乐交流，创作创作出更好、更多的优秀的音乐作品给大家。
คุณจางยี่เซียวนะครับในฐานะที่เป็นนักร้องเนี่ยและได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยครั้งในฐานะทูตทางวัฒนธรรมที่ได้รับการเชิญจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาในครั้งนี้เธอรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับและหวังว่าจะใช้ดนตรีเป็นสะพานสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นขอบพระคุณครับ
ในนามของชมรมพัฒนากรเอ่อพัฒนาธุรกิจทรัพยากรมนุษย์นะครับ และบริษัทมีสไตล์เอเจนซี่นะครับ แล้วก็
บริษัทเอสซี
เอส ซี จีแกรน
จีแกรนด์ค่ะ
ครับรวมถึงบริษัท
ไทยหันปิ
ได้ครับ
ไทย
งค่ะ
ไทยหันปิง
หานปิงฮะพวกเรานะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล Thailand Digital Award สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ ห้า นี้จากใจจริงเลยนะครับว่าเอ่อพวกเราเนี่ยคัดแล้วคัดอีกจริงๆฮะทุกท่านเนี่ยเอ่อไม่ได้มีใครที่มีกรณีพิเศษเลยว่าเอ่อทรงคุณวุฒิและคู่ควรกับรางวัลนี้ครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจกับงานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่รอชมแล้วก็ให้กำลังใจอ่า เค โอ แอล Influencer ดาราที่มารับรางวัลในวันนี้ ก็ไม่อยากจะเสียเวลามากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศด้านในกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็ครั้งหน้าคุยกับพี่ปอว่าอยากทำใหญ่กว่านี้ อยากสนับสนุนชมรมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ครั้งนี้แฟนคลับทั้งหมด พันแปดร้อย คน booking เสร็จภายใน สอง สัปดาห์ แล้วก็อยากก็รอบหน้าคิดว่าเราจะทำได้ใหญ่กว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
呃，首先是有点受宠若惊哈，那没有想到会有这么多的人。其次呢，我觉得我们肩上的任务更重了，
嗯，更正了，
一定要更加的为我们的中泰交流做出贡献。
更
เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่เห็นแฟนคลับมาต้อนรับอย่างมากมายขนาดนี้ และรู้สึกว่าการมาในครั้งนี้ครับทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องเป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้น
因为泰国是一个嗯。
อ่าอันนี้ present อีกเหรอ
对，因为泰国人民的热情，还有他们的好客，就始终感染着我们。所以呢，每一个中国人可能第一个想到旅游的地方就是到泰国来。所以希望就是以后会两家越来越好，像我今天的衣服一样，紫气东来。
ตัวเขานะครับบอกว่ามาเห็นแฟนคลับที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดเนี้ยมันเหมือนสะท้อนความเป็นไทยอย่างหนึ่งคือเป็นคนอบอุ่นและต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากมาเที่ยวที่เมืองไทยและตัวชุดเขาก็เหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างความวัฒนธรรมจีนและดอกไม้งามๆของเมืองไทยครับ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว